สนับสนุนโดย สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิดโลกก็เปลี่ยน New Camry และ Camry Extremo สัมผัสใหม่แห่งความภาคภูมิ AIS ชีวิตในแบบคุณ มิชลินขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ดีกว่า เครื่องดื่มบิ๊กโคล่า ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ
ทุกสิ่งที่ผมเขียนตอนนี้ คนเริ่มหันมาสนใจ มาบอกว่ามันดี มาสู่ฮกความคิดของผม
เพราะคุณมีรถ
ใช่
ซุปเปอร์คาร์หนึ่งคัน
ใช่ ทีนี้ผมเลยยิ่งเข้า
นี่คือแปลกว่าคนไทยว่าอ๋อนี่มันมีนี่มันต้องเป็นคนเก่งแน่ๆเพราะมันรวยแค่นี้เอง
ใช่ ถูกต้องครับ คนไทยเราเนี่ย คือผมไม่ได้โทษว่าผิด แต่ผมกำลังมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่า
ใช่ครับ
คนที่ขับ Lamborghini Ferrari รถซุปเปอร์คาร์พวกเนี้ยผมว่า 90% เนี่ยก็จะเป็นคนที่อาจจะมาจากเงินอิทธิพลทางมืดเยอะ ทีนี้คนที่มีรถพวกนี้เนี่ยหลายคนแล้ว
บางคนก็ไม่ได้ดีต้องใช้คำว่าบางคน
ไม่ได้เป็นคนดีใช่ครับ หลายคนเลยดีกว่า หลายคนเลยดีกว่า
บางคนต้องบางคน
เอาบางคนก็ได้
อ่ะ
บางคน
แต่ส่วนจะส่วนมากหรือส่วนน้อยแล้วแต่
แต่เราจะมองว่าเขาดี ผมทำอะไรตอนนี้มันก็เหมือนกับไม่ผิดไปละ สมัยก่อนสมมติว่าผมใส่รองเท้า แตะเดินไปเที่ยวในห้าง
โดนว่า
โอ้โห เป็นดีเจอะไรแต่งตัวไร้กาลเทศะ ทุกวันนี้ โอ้โห พี่เขาติดดินจังเลย
จริงจริงจริง
พี่เขาไม่ถือตัวเลยพี่เขาน่ารัก
จริงจริงอันนี้
กิน
คนรวยทำอะไรก็ไม่ผิด
<coughs> ใช่
นี่ไงเขาสมถะดูดิเขาแต่งตัวเกงขาสั้นรองเท้าแตะเขาสมถะพอคนจนแต่งแบบเดียวกันนี่ไงมันมีปัญญาได้แค่นี้
เออ นะ ใช่
อะไรวะ
เรามองกันอย่างนั้นจริงๆพี่ดู ซึ่งพอเรารู้แล้วว่าโอเค เรา เหมือนกับเป็นกระบอกเสียงแล้วเนี่ย เราก็เลยอยากจะเริ่มที่จะจูนความคิดของคนละ
ค่อยๆมาปรับแก้กันไหมเพราะว่าวิธีคิดแบบนี้มันพาไปสู่หายนะนะครับ
อยากจะ ใช่ มันมากครับ
เมื่อศรัทธาในเงินเนี่ย เฮ้ยงั้นเราทำอะไรก็ได้ขอให้มีเงินก่อนเสร็จแล้วคนก็จะเชื่อเรา
ใช่
งั้นเราก็คอร์รัปชันเราก็โกงเราก็ไม่มีเกียรติไม่มีอะไรเลยแล้วประเทศมันจะอยู่ยังไง
ใช่ ถูกต้องเลย ผมจำได้ตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยนะฮะเรื่องของผู้หญิงเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าจะเป็นกิ๊กกับใครหรือไปเป็นเด็กเสียหรือว่าจะขายตัวเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแบบว่าทุกคนจะเขินจะอายไม่พูดถึง แต่ทุกวันเนี่ยเราอยากได้แต่เงินจนเราไม่แคร์แล้ว ทุกวันนี้ขายตัวออนไลน์ก็มีแล้ว ไม่ได้กลัวเพื่อนจะเห็นเลยแล้ว ฉันมีตังค์แล้วทำไม ฉันเป็นเด็กของท่านคนนู้นท่านคนนี้ ฉันมีอำนาจฉันมีเงินแล้ว
โอ้
ผู้ชายก็หันมาโกงกันขายยาเปิดโต๊ะบอลเลยใช่
ปล้นเซเว่น
มันเลยกลายเป็นทุกคนอยากมีเงิน เพราะว่าไอดอลหรือว่า role model ของเขาเนี่ยคือคนที่มีเงินเยอะ อาจจะเป็นลูกของผู้ใหญ่ วันๆอาจจะไม่ต้องทำงานอะไรหนักก็ได้ นั่งอยู่ในผับมีผู้หญิงเยอะๆมีเรื่องก็ไปกระทืบเขาผิดกฎหมายก็สามารถที่จะรอดได้ และเราก็มองว่าคนพวกนี้เท่ ดีและเก่ง แต่ผมจะบอกเสมอว่า คุณมองสิ่งพวกนี้ มันไม่ใช่ภาพของความสำเร็จ มันคือแค่ ผลลัพธ์ของความสำเร็จ แต่ภาพของความสำเร็จเนี่ยคุณจะไม่มีวันเห็นมันในโซเชียลเน็ตเวิร์กใน IG ใน Facebook เพราะมันไม่มีใครลง ภาพของความสำเร็จเนี่ยมันคืออะไร ผมจะบอกว่าความสำเร็จเนี่ย มันคือเส้นทาง มันไม่ใช่จุดหมายปลายทาง มันคือคืนที่คุณต้องมานั่งปั่นงานถึงตามตี 3ตี 4เพื่อวันพรุ่งนี้ต้อง present
ใช่
ตั้งใจอ่านหนังสือสอบ อดไปเจอ
ใช่ใช่ใช่
แฟน sacrifice ยอมแลกไม่ได้ไปกินข้าววันเกิดพ่อแม่ วันที่คุณเหนื่อยจากการทำงานแล้ว แต่คุณต้อง
นั่นแหละความสำเร็จเราจะเห็นภาพนักมวยภาพจำตอนเขายกเหรียญชนะ
ใช่ ใช่
ต้องไปดูภาพเขาอยู่ในโรงยิมเมื่อ3 เดือนก่อนหน้านั้นเหนื่อยจะตายข้าวไม่ได้กินเพราะต้องทำน้ำหนักหรืออะไรก็แล้วแต่นั่นคือ
นั่น นั่นแหละ
ที่คุณกำลังจะเล่าให้ฟัง
ใช่ครับ นั่นแหละคือความสำเร็จ
คนไทยควรจะมองไปที่ความพยายามไม่ใช่มองแต่ผลเพราะผลอาจจะมาจากไอ้คนนี้โกงเขามา
ต้อง ใช่ครับ ใช่
เลยมามองผลว่ามันชนะ
ใช่
ควรจะมองไปต้นว่ามันมาตรงนี้ด้วยอะไร
ถูกต้องแล้วคุณจะเข้าใจเลย
เห็นบอกว่าคุณพยายามรวบรวมแล้วหาข้อสรุปว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยประกอบด้วยองค์ประกอบ
ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะฮะ
ครับ
จากประสบการณ์ของคุณเลย
คือ ครับ คือตอนนี้ผมมองว่าถ้าเกิด ใครก็ตามมี 4 อย่างเนี้ยคุณประสบความสำเร็จแน่นอนสำคัญที่สุดเลยของผม คือเรื่องของ passion มันคืออะไรอะทำในสิ่งที่รักจริงๆอะเออผมมองว่าอย่างนั้น
คือหลงไหลศรัทธามีใจกับมัน
ลองลงมาเครดิตเครดิตก็คือชื่อเสียงที่เราสร้างขึ้นมา และเครดิตเนี่ยเราใช้เวลาทั้งชีวิตสร้าง แต่พังได้ภายในวันเดียว เพราะฉะนั้นพยายามสร้างมันขึ้นมา
เครดิตคือสิ่งที่คนอื่นมองมาที่เราถูกไหม
ถูกต้องครับ
เครดิตคือสิ่งที่ผมมองไปแล้วภูมิเขามีอย่างนี้เขาทำมันนั้นได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมคิดว่าเขาทำมันนั้นได้นั่นคือเครดิต
ใช่ ครับที่ 3 คือประสบการณ์และ วิชาการก็คือ knowledge experience อันนี้มันต้องมาควบคู่กัน
ความรู้
และประสบการณ์
และประสบการณ์
ใช่ครับความรู้เนี่ยมันเป็นเชิงกว้างนะครับ เราสามารถที่จะไปเรียน business ได้ แต่ว่า
มันไม่มีประสบการณ์
ถ้ามาทำ business จริง ๆ มันต้องเฉพาะทางจริง
ครับ
แล้ว business แต่ละอย่างเนี่ยก็แตกต่างกันมากเหมือนกัน สมมติผมเปิดร้านสะดวกซื้อตรงนี้ และมีร้านสะดวกซื้อยี่ห้อเดียวกันอยู่ตรงข้ามถนน ผมเชื่อเลยว่าการบริหารเนี่ยมันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนกัน
ถูกต้อง
ด้วยตลาดด้วยอะไรก็แล้ว location แค่ตรงข้ามเนี่ยยังโมเดลยังแตกต่างกันได้ และสุดท้ายเลย
ข้อ 4
ผม โอกาส โอกาสนี้คุณต้องมี แต่ไม่ใช่ว่าจะนั่งรอโอกาสเฉยๆ
โอกาสนี้มีทั้งเราสร้างเองทั้งมันมาหาเราทั้ง
ใช่มันมีอยู่ 3 อย่าง มันก็คือการรอโอกาส การคว้าโอกาส แล้วถ้ามันไม่ได้จริงๆแล้วคือการสร้างโอกาส
สร้างขึ้นใหม่
ใช่ครับ บางคนอย่างผมจะมีเพื่อนๆบางคนที่แบบ รอโอกาส รออย่างนั้นแหละ อาจจะไปดูดวงมาแล้วพระท่านก็บอกว่าอีก 2 ปี โอกาสแกจะมา แกจะรวย เขาก็จะไม่ค่อยทำอะไร 2 ปี ฝรั่งก็บอกว่า if chances don't come knocking, build a door แปลว่าถ้าโอกาสเนี่ยมันไม่เคยแวะเวียนที่มาเคาะประตูคุณเลยเนี่ย คุณต้องสร้างประตูเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมถึงจุดที่โอเค พอผม มีประสบการณ์ มีเครดิต มีชื่อเสียง มีเงินถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ผมเจอคนที่มี passion มีคนที่มีเครดิตเนี่ยเขาอาจจะขาดความรู้ขาดโอกาส ผมสามารถลงทุนให้ทันทีเลย แล้วผมทำ celebrity consultant business ตอนนี้
อ๋อคือสี่หัวข้อนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในคนคนเดียวก็ได้
ไม่จำเป็น
แต่ถ้าจะทำอะไรด้วยกันมันต้องรวมให้ได้
ต้องมี
ครบทุกสี่หัวข้อ
ใช่ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแบบว่า ทายาทของนักธุรกิจพันล้านหลายธุรกิจนะครับ
ครับ
ถามว่าเขามีอะไรบ้าง แน่นอนโอกาสเขามีพ่อแม่เขาทำบริษัทนี้มาให้อยู่แล้ว
เขาพ่อแม่เขาเอาโอกาสวางไว้หน้าบ้านหน้าประตูเขาอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ครับ ประสบการณ์ความรู้ก็มีเพราะทีมงานเขาเนี่ยทำให้พ่อแม่มา 50 ปีแล้ว
เขาก็อยู่ด้วยกันมา
มือไม้เขาเก่งนะครับ เครดิตเขามีเพราะว่า branding ของยี่ห้อเนี่ยมันก็ดังอยู่แล้ว ลูกค้ามี แต่ว่าตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเขาไม่มี passion เนี่ย เขาไม่เจาะเขาไม่ศึกษาเขาไม่หมกมุ่นมันแล้วผมเห็นโมเดลของเพื่อนๆผมหลายคนแล้ว ทำมา 50 ปี
เขาไม่ได้เหมือนพ่อเขาที่มี
ใช่
passion กับเรื่องนั้นแต่ตัวเขาเกิดขึ้นมาพ่อโยนให้ทำ
ใช่ ใช่ ใช่
เอาลูกโตแล้วใช่ไหมเรียนจบนะเป็นผู้จัดการ
ใช่ สุดท้ายปุ๊บ คู่แข่งมาวันหนึ่งปั้งสับนี่ล้มเลยทันที แล้วเห็นล้มมาหลายธุรกิจแล้ว ผมเลยอยากจะบอกกับคุณพ่อคุณแม่หลายคนทางบ้านว่า อย่าไปขีดเส้นให้ลูกเขา เราต้องฟังลูกว่าลูกเขาต้องการอะไร เขารักอะไร สุดท้ายแล้วผมว่าถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณไม่ได้รักเนี่ย คุณอาจจะเก่งมันมากเพราะคุณมีพรว่าใช่
พรสวรรค์
บางคนมีพรแสวงเหมือนผมอะผมทำพิธีกรมา สายเนี่ยมานานแล้ว ผมไม่ได้เป็นคนที่ตลกทางธรรมชาติ ผมจะไปสู้กับคุณภาคกุ้ง คุณเชาเชาพี่ๆสามช่า ดีเจเพชรชาติผมสู้เขาไม่ได้ เพราะถ้าผมตะบี้ตะบันจะไปในสายนี้ตลอดเนี่ย ยังไงผมก็สู้เขาไม่ได้ แล้วบางรายการผมจะมาออกเนี่ยผมก็อึดอัดแล้ว อยากได้ตลกตลกนะคุณภูมิโปรดิวเซอร์ก็สั่ง creator ก็ทางเฮ้ยเราจะเล่นมุกยังไงดี ออกมาปุ๊บเราจะ entertain คนดูยังไงดี เรากดดัน
กลายเป็นเครียด
เราเครียดครับ เราเครียด ตอนหลังๆนี่ผมเลยเริ่ม ที่จะถอยห่างจากรายการหลายรายการที่ผมไม่ใช่ แล้วก็รับแต่สิ่งที่มันใช่
คือหาตัวเองที่มันมี passion
ใช่ คือผมมองว่า passion เนี่ยมันคือพรสวรรค์บวกกับพรแสวงเลย แล้วถ้าคุณมีสองอย่างนี้เนี่ย ใครจะมาทำอะไรคุณได้ ตัวเลขสุดมา
งั้นเอาตัวอย่างจริงเลย
อืม
ตอนนี้คุณทำหลายอย่างใช่ไหมทั้งรายการทั้งดีเจทั้งอะไร
ครับ
passion อันดับหนึ่งของคุณอยู่กับอะไรตอนนี้
ตอนนี้หลัก ๆ เลยคือเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของการกิน
ไออาหารส่งถึงบ้านเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ก็อาหารดีเจภูมิเนี่ย
อ่ะดูซิว่าเวลามันมีปัญหามาแล้วคุณสามารถผ่านมันด้วยอะไร
โอ้โห
อ่ะ
ไม่รู้จะเริ่มอะไรนะเพราะปัญหามันเยอะมาก <laughs> มันเยอะมากแต่นี่คือสิ่งที่สำคัญคำว่า passion เพราะว่า เมื่อคุณรักมันเนี่ย คุณจะไม่มีวันทิ้งมัน วันแรกเลยเนี่ยจำได้ว่ารับออเดอร์กันเล่น ๆ ก็คือทำอาหารเป็นเซตเมนูนะครับ ขาย ผมก็ลงรูปไปใน IG รูปหนึ่ง
อ๋อขายทางไอจี
ใช่ครับ คือใจผมอยากจะได้ประสบการณ์และก็ความรู้อยากจะเรียนรู้จากมัน แต่ feedback เนี่ยมันมาเยอะมาก ถาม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 ผม จนผมตอบข้อความจนถึงประมาณตี 4วันรุ่งขึ้นก็ตอบจนถึงบ่ายจนสุดท้ายแล้วซื้อของไม่ทันละ ก็ปิดรับออเดอร์เลยแล้วก็ให้แม่ครัวไปช่วยกันซื้อสับไก่จนถึงเช้าตาแดงเลยครับ ตื่นขึ้นมานี่แบบว่าโอ้โหตอนนั้นร้อนในขึ้นเต็มปากเลยคือพักผ่อนไม่พอ แล้ว ผมก็คืนเงินลูกค้าไปประมาณครึ่งหนึ่งเพราะทำไม่ทัน แล้วผมก็ปิดกิจการทันทีเลย โอ้โห ภูมิ แกขับแลมโบกินี่คันละแบบ20 ล้าน แกทำข้าวกล่องข้าวแกงขายอายเขา ผมมองออกว่าคุณอยากได้เงินน่ะหรือว่าคุณรักจริงๆ ถ้าคุณไม่รักมัน คุณจะโทษทุกอย่างหมดเลย แต่
มีคนไม่ผิดคนเดียวคือฉัน
ใช่ ผมอยากจะบอกน้องๆหลายคนเลยว่า สิ่งที่เท่ที่สุดเลยนะครับ และดีที่สุดที่น้องๆทุกคนทำได้เนี่ย คือ
ที่ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้ เป็นวิธีการปฏิบัติซึ่งทำกันทุกคืน เรียกว่านานาจิตตัง ซึ่งถ้าเข้าไปในศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ยจะเห็นแบบเพลงเปิดดัง แล้วก็คนจะเยอะกว่านั้นอีกจะแบบ
แล้วทุกคนจะมีอาการเคลื่อนไหวแปลกๆ
เต็มที่ ใช่ครับแล้วก็จะหลับตาอยู่กับตัวเอง